สวัสดีครับ ผม Film Shooting นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพามาดูปืน อ่า Airsoft นะครับ เป็น ทรง Sniper Rifle นะครับ Kar เก้าสิบแปด เค อันนี้ก็เป็นของค่าย Double Bell นะครับ ประเทศจีนนะครับ ตัวเนี้ย ระบบกลไกมันก็คือ ขึ้นลำใส่แบบ bolt action นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ที่พิเศษอย่างที่ผมชอบคือ สามารถใส่ปลอกปลอกกระสุนได้นะครับ ปลอกแล้วก็เอาลูกเซรามิกอะใส่ไปข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีเนาะ คือตัวเนี้ย ถ้าเปิดมาจาก จากกล่องอะนะครับ เขาจะแยกตัวตัวโบว์กับออกนะครับ เนี่ย จะมาแบบนี้นะครับในกล่อง วิธีใส่แล้วก็ใส่ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ ตรงนี้เนี่ย จะมีที่เดี๋ยวสักครู่นะครับ ด้านเนี้ยนะครับ จะมีตรงนี้สังเกตนะครับตรงนี้ แล้วก็กดไกนิดนึง วิธีใส่ก็ กดไกนิดนึงนะครับ กดไกไปนิดนึง แล้วก็เอาด้านที่มีสีดำตรงเนี้ย พลาสติกสีดำนะครับ ใส่ไป กดไก โอเค เรียบร้อยนะครับ มันอาจจะแข็งหน่อยนะครับ แต่เนี่ยได้แล้ว แล้วก็วิธีเวลาแบบเราจะยิงนะครับ กลไกของมันก็คือ ถ้าเราจะจะถอยโบนะครับ เปิดโบถอยออกนะครับ คือถอยง่ายเลยนะครับ ลื่นเลย แต่มันจะไม่หนักตอนที่ เราปิดโบนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นระบบสปริงนะครับ air cocking นะครับ ตัวปืนเนี่ย ไม้เนี่ยเป็นไม้ไม้แท้นะครับ เป็นไม้ ไม้จริงๆเลย แล้วก็ศูนย์เนี่ยเราปรับได้นะครับ ศูนย์ อยู่ตรงนี้นะครับ เราปรับขึ้นลงยังไงก็ได้นะครับ ตัวศูนย์ อันนี้เป็นศูนย์หลัง แล้วก็ตรงนี้เป็นศูนย์หน้านะครับ แล้วก็คันหลังหรือว่าโบที่เขาให้มาก็เป็นสีออกสีเงินนะครับ ออกสีเงินแบบสีเงินแววเลย นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ มันมีที่ล็อกที่ล็อกโบนะครับ แต่เราก็สามารถยิงได้นะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะขึ้นคันหลังได้ครับ ตรงนี้เป็นตัวล็อก เนี่ยนะครับ เป็นตัวล็อก ถ้าเราจะปลดแล้วก็ดันมาอีกข้างหนึ่ง นี่นะครับ แล้วก็ขึ้นลำได้ปกตินะครับ แล้วก็เรื่องความแรงเนี่ยผมว่ามันไม่ไม่ได้แรงอะไรมากเหมือนแบบ เหมือน sniper rifle แบบอื่นนะครับ ของ Airsoft เนี่ยนะครับ อ่า แล้วก็ แล้วก็ไกเนี่ย ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ ตัวไกค่อนข้างที่จะแข็งเลย โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ น้ำหนักก็พอเหมือนของจริงเลยน้ำหนัก ถือว่าหนักอยู่นะครับ ถือว่าหนักอยู่ แล้วก็ส่วนตัวปลอกกระสุนที่ผมได้อธิบายไว้เมื่อกี้นะครับ ขอบอกกันว่ามันไม่ใช่ปลอกกระสุนเกี่ยวกับปืนจริงนะครับ มันเป็นปลอกกระสุนเกี่ยวกับ BB gun เนี่ยสำหรับใช้ของปืนรุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับ นี่คือหน้าตาของปลอก ของปลอกกระสุนนะครับ อันนี้ข้างหลัง เป็นยางโอลิงนะครับ ฉีดซิลิโคนหน่อยก็ดีนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเป็นตัวใส่ลูกนะครับ วิธีใส่ลูกเนี่ยเราก็ขึ้นลำก่อนนะครับ เปิดโบให้สุด แล้วก็เหมือนของจริงนะครับที่ผมชอบก็คือเราใส่ได้เลย ใส่เหมือนของจริงได้เลยเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ในนี้ใส่ได้ทั้งหมดห้านัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมใส่ครบห้านัดก่อน อันนี้คือในในเนี้ยใส่ไปแล้วห้านัดนะครับ แล้วถ้าเราอยากจะใส่เพิ่มก็คือห้าบวกหนึ่งในรังเพลิงหนึ่งเพิ่มอีกนะครับ แล้วก็ค่อยๆกดกดนัดที่ห้าในเนี้ยลงไป แล้วก็ดันมาข้างหน้านิดนึง เดี๋ยวเอาลูก เอาลูกไอตัวตัวที่ว่าเราเราจะเพิ่มนะครับไอตัวนัดที่หกอ่ะใส่เข้าไปก่อน แล้วก็ใช้มือกดลูกข้างล่างนะครับไม่ให้ขึ้นมา แล้วก็ปล่อย นี่เลยนะครับ เป็นห้าบวกหนึ่ง แล้วก็แล้วก็ตอนที่เราจะเอาออกนะครับ มันก็เป็นระบบคัดบอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีจะคัดปลอกเนี่ย ถ้าเราดึงแบบปกตินะครับ ปลอกมันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยออกมานะครับ เนี่ยแบบมันจะค้างอยู่แบบนี้นะครับ แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ เวลามาคัดปลอก แล้วก็เปิดโบขึ้นมา แล้วก็ดึงขึ้นมานิดนึงนะครับ ดึงตรงท้ายเนี่ยขึ้นมานิดนึง เนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาเราจะ บรรจุโหลดลูกนะครับ ก็ ผลักไปได้ปกติ แต่เวลาเรา จะให้มันคัดปลอกแบบเหมือนจริงนะครับ เหมือนที่ผมบอกเลย ดันโบขึ้นมานิดนึง เนี่ยได้นะครับ แล้วก็เสียงเวลาเราใส่กระสุนแต่ว่าไม่ได้เวลาเราใส่ปลอกไปแล้วเนี่ยเสียงประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นเสียงที่เราไม่ได้ใส่ปลอกหรืออะไรจะดังประมาณนี้ ก็ค่อนข้างที่จะดังกว่านะครับ แล้วก็ส่วนการดูแลรักษาเนี่ย แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ สเปรย์ซิลิโคนนะครับ ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ที่ใช้กับ BB gun ได้ ช่วยยืดอายุการใช้งาน แล้วก็ในส่วนของ O-ring เนี่ยช่วยให้ มีอายุที่ยืนขึ้นนะครับ ฉีดไปส่วนที่ว่ามีการเสียดสีนะครับเนี่ย ที่มีการเสียดสีที่ขึ้นลำ ที่มันต้องเสียดสีเยอะๆก็ฉีดไป นะครับ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะครับ Double bell Kar เก้าแปด K จุได้ห้าบวกหนึ่งนะครับ เป็นระบบอัดลม Air Cocking แต่ในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ทดสอบยิงให้ดูนะครับ เอาเป็นคลิปหน้าแล้วกัน คลิปต่อไปผมก็จะทดสอบให้ดูความแม่นยำแล้วก็ความแรงของ Kar เก้าแปด K Double Bell นะครับ เป็น Airsoft เนาะ นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็ รอดูคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ